ในส่วนของหลังบ้านจะมีคลาสอยู่2ตัวนะครับ อันแรกคือ box ส่วนอันที่ 2 คือ binary tree ในส่วนของ box เนี่ยครับ จะมี init delete add item remove item add time add price get item ในส่วนของ class นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็จะมีตามที่เห็นใน diagram แล้วก็ในส่วนโค้ดเลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ class box class box จะมีตัวของ init init นะครับ เป็นฟังก์ชันในการสร้าง object ของ box โดยกำหนดค่า number box user email และ password และกำหนด attribute item time time left price num แล้วก็ left กับ right ครับ ต่อไปเป็นตัวของ delete user pass ครับ ฟังก์ชันตัวนี้จะทำการลบข้อมูลชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน โดยกำหนดค่า username และ password เป็น no นะครับ อันที่ 3 นะครับ จะเป็นตัวของ add item add item นะครับ เป็นการเพิ่มสินค้าลงในกล่อง โดยเก็บข้อมูลสินค้าลงใน list item นะครับ ตัวที่ 4 เป็นของ remove item เป็นการลบสินค้าออกจากกล่อง โดยตรวจสอบว่าสินค้านะครับอยู่ใน list หรือไม่ ถ้ามีก็ลบออกครับ ตัวที่ 5 นะครับ เป็นการ add time คือการกำหนดค่าเวลาและเวลาที่เหลือในกล่องนะครับ 6 เป็นการ add price คือกับการกำหนดราคาในกล่องเนาะอันที่ 7 ก็จะเป็นการ get item คือการคืนค่า list ของสินค้าที่อยู่ในกล่อง
ในส่วนของ class binary tree นะครับคลาสนี้ก็จะมี init นะครับ ซึ่งเป็น constructor ที่ใช้สร้าง object ให้กับ binary tree นะครับ โดยคลาสนี้จะทำการกำหนด root ให้เป็นโหนดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน create ครับทำหน้าที่ในการสร้างและคืน object ชนิด box นะครับ โดยกำหนดค่า number box username email และ password ครับ ส่วน class insert นะครับ จะทำหน้าที่เพิ่มกล่องใหม่ลงใน binary tree นะครับ โดยกำหนดค่าเริ่มต้นที่ root และใช้ method insert recursive นะครับ เพื่อในการกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ส่วนฟังก์ชัน insert recursive นะครับ ก็จะเป็น method ที่เรียกใช้ตัวเองเพื่อแทรกกล่องใหม่ลงใน binary tree นะครับ โดยตรวจสอบ number box เพื่อตัดสินใจว่าควรแทรกกล่องไว้ทางซ้ายหรือฝั่งขวาของ root นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน insert item by bn นะครับ จะทำหน้าที่ในการเพิ่มสินค้าลงในกล่อง โดยระบุหมายเลขกล่อง และใช้ method add item นะครับ ในกล่องที่เราต้องการ ส่วนฟังก์ชัน insert by user นะครับ ก็จะทำการเพิ่มสินค้าลงในกล่องโดยระบุ username นะครับ แล้วก็ password แล้วก็ใช้ method add item ในการเพิ่มกล่องที่ต้องการนะครับ ฟังก์ชัน insert item นะครับ ฟังก์ชันนี้จะทำการเพิ่มข้อมูลเวลาลงในกล่องโดยระบุหมายเลขกล่องนะครับ และใช้ method add time ในกล่องที่ต้องการครับ ส่วนฟังก์ชันต่อไปก็คือฟังก์ชัน insert price นะครับทำหน้าที่ในการเพิ่มข้อมูลราคาลงในกล่องโดยระบุหมายเลขกล่องนะครับ และใช้ method add price ในกล่องที่ต้องการครับ
ครับผม ในส่วนของฟังก์ชัน search นะครับ จะเป็นการค้นหากล่องโดยระบุหมายเลขกล่องนะครับ number box โดยการเริ่มต้นที่ root นะครับ แล้วก็ใช้ method ที่ชื่อว่า search recursive นะครับ ส่วน search recursive เนี่ยก็จะเป็น method เรียกตัวเองนะครับ เพื่อค้นหากล่อง โดยเริ่มต้นที่โหนดปัจจุบัน แล้วก็จากนั้นจะไปเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวานะครับ ตามค่า number box ที่กำหนดนะครับ ต่อไปฟังก์ชัน search by username นะครับ ก็จะเป็นการค้นหากล่องโดยระบุ username โดยเริ่มต้นที่ root และใช้ method search by username recursive นะครับ ส่วนฟังก์ชัน search by username recursive method เรียกตัวเองเพื่อค้นหากล่องโดยเริ่มต้นที่โหนดปัจจุบันนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาตามค่า username ที่กำหนดนะครับ ต่อไปนะครับ ฟังก์ชัน search email นะครับ จะเป็นการค้นหากล่องที่มีอีเมลที่ตรงกับค่าอีเมลที่เราระบุนะครับ เราเริ่มต้นที่ root แล้วเราก็ใช้ search email recursive นะครับในการค้นหา ส่วนฟังก์ชัน search recursive email นะครับ ก็จะเป็น method เรียกตัวเองนะครับ เพื่อค้นหากล่องที่มีอีเมลตรงกับค่าอีเมลที่ระบุนะครับ โดยเริ่มที่โหนดปัจจุบันนะครับ และเลื่อนไปทางซ้าย หรือว่าทางขวาตามค่าอีเมลที่กำหนด ส่วน delete นะครับ ก็จะเป็นการลบกล่องโดยระบุหมายเลขกล่องนะครับ โดยเรียกใช้ delete recursive นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย delete recursive เนี่ยก็จะเป็น method เรียกตัวเองนะครับ เพื่อลบกล่อง โดยเริ่มที่โหนดปัจจุบันนะครับ และจัดการกรณีการลบที่ส่วนต่างของการเชื่อมต่อของกล่องครับ
ต่อมานะครับผมมีฟังก์ชัน min value คือ เป็นฟังก์ชันที่ใช้ค้นหาและคืนค่ากล่องที่มีหมายเลขกล่องที่น้อยที่สุดในส่วนด้านล่างซ้ายของโหนดที่เราระบุไว้นะครับ มีฟังก์ชัน max value เป็นฟังก์ชันที่ค้นหาและคืนค่ากล่องที่มีหมายเลขกล่องที่มากที่สุดใน binary tree ยังมีฟังก์ชัน max value over นะครับ ส่วนนี้จะใช้ค้นหาและคืนค่ากล่องที่มีค่ามากที่สุด โดยที่เริ่มจาก root แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะครับ มีฟังก์ชัน temporary number จะเป็นการคำนวณและคืนค่ากล่อง เมื่อเราเพิ่มกล่องเข้าไปใหม่นะครับ จะคืนค่ากล่องที่ควรใช้นะครับ ต่อมายังมีฟังก์ชัน last box ก็คือการคืนค่าหมายเลขกล่องที่สูงที่สุดที่เราอนุญาตให้ใช้ได้ มีฟังก์ชัน save to data จะเรียกใช้ save to data recursive เพื่อบันทึกข้อมูลจาก binary tree ลงไปใน list ข้อมูลนะครับ ส่วนฟังก์ชัน save to data recursive จะเป็นการบันทึกข้อมูลจาก binary tree ลงไปในข้อมูล list โดยจะเรียกใช้ตัวเองแล้วก็ตรวจสอบแต่ละโหนดแล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปใน list ครับ มีฟังก์ชัน save text จะเป็นการบันทึกข้อมูล list ลงไปในไฟล์ข้อความนะครับ มีฟังก์ชัน load from text ก็คือจะโหลดข้อมูลข้อความจากไฟล์ที่เราได้เซฟไว้แล้วก็คืนค่าข้อมูล แล้วก็โหลดเข้าไปใช้ในงานbinary tree ต่อไปครับ
ฟังก์ชัน search ทำหน้าที่ในการค้นหาข้อมูลนะครับ โดยมี key คือ number box นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขของกล่อง ผู้ใช้ search จะเรียกใช้งานฟังก์ชัน search recursive โดยการส่งค่าไป 2 อย่างก็คือ ค่า root และหมายเลขของกล่องนะครับ ในฟังก์ชัน search recursive นะครับ ถ้าพบว่าถ้า root ค่า root ไม่มีนะครับ จะส่ง None กลับไปและหยุดทำงานนะครับ ถ้าพบว่าค่าของตัวแปร number box ในโหนดปัจจุบันเท่ากับ key ที่ได้รับมานะครับ จะทำการส่ง root นั้นออกมาและหยุดการทำงานนะครับ ถ้าพบว่าค่าของ number box ในโหนดปัจจุบันมากกว่า key จะเรียกตัวเองซ้ำนะครับ โดยให้ไปค้นหาโหนดที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าค่าของ root น้อยกว่าให้ไปค้นหาโหนดที่อยู่ฝั่งขวานะครับถ้าตำแหน่งโหนดปัจจุบันมีค่ามากกว่า key และฝั่งซ้ายของโหนดไม่มีลูก ก็จะทำการสร้างข้อมูลที่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ถ้าหากฝั่งซ้ายมี child node ก็จะสามารถทำการเรียกตัวเองกลับมาอีกครั้งนึงครับ ถ้าตำแหน่งของโหนดปัจจุบันมีค่าน้อยกว่า key นะครับ และฝั่งขวาของโหนดไม่มีลูก จะทำการสร้างข้อมูลที่ฝั่งขวานะครับแล้วแต่ถ้าฝั่งขวามี child node ก็จะทำการเรียกตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ต่อไป delete นะครับ delete จะมีการเรียกฟังก์ชัน delete recursive พร้อมกับส่งค่า root และ key ไป ฟังก์ชัน delete recursive เมื่อได้รับข้อมูลจะทำการค้นหาว่าโหนดที่ต้องการลบอยู่ที่ไหน เมื่อพบโหนดที่ต้องการจะทำการเช็คว่ามี child node หรือไม่ ถ้ามี1 child node จะทำการนำโหนดนั้นแทนที่โหนดที่ลบ แต่ถ้ามี 2 จะค้นหาค่าที่น้อยที่สุดจาก subtree ฝั่งขวา และแทนที่โหนดที่ต้องการลบด้วยค่านั้น จากนั้นเรียกฟังก์ชัน delete recursive อีกครั้งเพื่อทำการลบข้อมูลที่ถูกนำมาแทนที่ ต่อไปเป็นการแนะนำตัวแอปพลิเคชันของกลุ่มเรานะครับ หน้าแรกนะครับ หน้า sign in เมื่อกดปุ่ม sign up นะครับ จะเปลี่ยนไปสู่หน้า sign up ดังรูปนะครับ แล้วก็ตัวหน้าของ sign in นะครับ ยังจะมีปุ่มforgot password นะครับ ที่เมื่อกดไปแล้วจะนำไปสู่หน้า reset password แบบนี้นะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะหน้า user นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า user แล้วนะคะ เราก็กดนะคะ เพิ่มเวลานะคะ เพราะว่าในกล่องเวลานะคะ เรายังไม่มีเวลาอยู่เลยนะคะ เราก็กดเพิ่มเวลานะคะ แล้วระบบจะขึ้นมาถามว่า เวลาที่คุณต้องการเช่ากล่องเนี้ย คุณต้องการเวลากี่วันนะคะ เราก็กรอกตัวเลขที่เราต้องการไปนะคะ แล้วเราก็กด save นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะก็จะเห็นได้ว่าในกล่องนะคะของเวลานับถอยหลังนะคะ ก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เป็น 30 วันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราเข้ามาในหน้า user นะคะ ที่เป็นพื้นที่จัดเก็บนะคะ ให้เราทำการเลือกบล็อกนะคะ แล้วระบบนะคะจะโชว์คำว่า number box เข้ามานะคะ เพราะในที่นี้นะคะ โปรแกรมนะคะจัดเก็บหมายเลขบล็อกนะคะ เป็นแบบ binary search tree นะคะ เราก็เลือก number box นะคะ คือบล็อกที่ 10 นะคะ แล้วก็กด select box ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หากเรา sign in มาในฐานะแอดมินนะคะ ระบบเรามีระบบแอดมินด้วยนะคะ เราก็กดนะคะเข้าไป enter box number or user or email นะคะ เราจะหาได้ทั้ง 3 แบบเลยนะคะ เพื่อที่เราจะดูรายละเอียดในกล่องได้นะคะ เมื่อกดไฟล์หรือเซิร์ฟเวอร์นะคะ ต่อไปนะคะ จะแสดงข้อมูลเชิงลึกนะคะ ที่เก็บไว้ในไฟล์หรือเซิร์ฟเวอร์นะคะ ต่อไปนะคะแอดมินของเรานะคะสามารถ search นะคะ โดยใช้ username box number หรืออีเมลได้นะคะ เรา search ได้ทั้ง 3 อย่างเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาคำนวณนะคะ Big O นะคะของโปรแกรมกันนะคะ ค่ะ ใน class main นะคะ ฟังก์ชัน create insert นะคะ เราจะคิดเป็นมีค่าเป็น on ค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชัน search นะคะ จะมีค่าเป็น on ค่ะ และฟังก์ชัน delete นะคะ ก็มีค่าเป็น on เช่นกันค่ะ และต่อไปนะคะ save to data นะคะ ก็มีค่าเป็น on เช่นกันค่ะ และต่อไปนะคะ save txt นะคะ ก็มีค่าเป็น on เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ฟังก์ชัน load from txt นะคะ ก็มีค่าเป็น on เช่นกันค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ big O ของโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ on ค่ะ
อันนี้จะเป็นส่วนของแอดมินใช้ ID เป็นแอดมินรหัสผ่านจะเป็น @1234 เมื่อกดล็อกอินเข้าไปก็จะเป็นหน้าแบบนี้ สมมุติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลของใครสักคนก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าสำหรับแก้ไขข้อมูล สามารถเลือกกล่องเปลี่ยนกล่องให้ผู้ใช้ได้ เปลี่ยน username พอเปลี่ยนเสร็จแล้วก็กด save เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนอีเมล หรือว่าเพิ่มหรือลดเวลาก็ได้ ตรงส่วนเลือกกล่อง ถ้าเราเลือกกล่องที่ศูนย์ก็จะเป็นการทำให้ผู้ใช้นี้ไม่ได้ใช้กล่องไหนอยู่ เสร็จแล้ว delete this user หมายถึงการ ลบผู้ใช้นี้ออกไปเลย ลบบัญชีนี้ออกไปเลย ถ้ากลับมา จะมีปุ่ม search สามารถ search ได้จาก หมายเลขกล่องก็ได้ สมมติ search กล่อง 5 ก็จะขึ้นมาเฉพาะอันนี้ หรือว่า search จาก ชื่อ สมมติ PARSIT ก็จะมีชื่อประสิทธิ์เข้าไป แล้วก็ส่วนของไฟล์กับเซิร์ฟเวอร์ ไฟล์จะเป็นข้อมูลแบบ เชิงลึกที่ถูกเก็บไว้ในไฟล์ ส่วนเซิร์ฟเวอร์จะเป็นข้อมูลเชิงลึก ที่ เป็นแบบเรียลไทม์ก่อนที่จะเก็บไว้ในไฟล์ แค่นี้แหละส่วนของแอดมิน นี่สำหรับ User นะครับ ก่อนอื่นถ้ายังไม่มีบัญชีเราต้องเข้ามาที่ Sign Up เพื่อสร้างบัญชีใหม่ก่อน กรอก Username Email และ Password จากนั้นกด Sign Up เพื่อสมัครบัญชีใหม่ เสร็จแล้วถ้าสำเร็จก็จะขึ้นมาแบบนี้ พร้อมกับมีอีเมลส่งไปที่ อีเมลของผู้ใช้นะครับ จากนั้นสามารถล็อกอินได้เลย อันนี้คือหน้าต่างของสำหรับผู้ใช้งาน ก่อนอื่นให้เราเลือกกล่องที่ต้องการใช้งานก่อน เมื่อกดปุ๊บจะโชว์กล่องที่ยังไม่ถูกใช้งานทั้งหมด สมมติว่าเลือกกล่องที่ 4 นะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์เป็นกล่องที่ 4 แบบนี้ จากนั้นก่อนที่จะฝากเราต้อง add time ทำการเพิ่มเวลา สมมติว่าเลือก 7 วัน Save ก็ยังมีปุ่ม Cancel กรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลง กับสามารถกด Confirm ตรงนี้ได้ครับ เพื่อยืนยันการ ฝาก เพื่อยืนยันการเช่าตามเวลานี้ ตอนนี้ก็จะมี time left เหลือ 7 วันเรียบร้อย จากนั้นเราสามารถ ฝาก ของได้ตามที่ต้องการเลย อาจจะเป็น เมื่อเราต้องการกดฝากแล้วก็ กดฝากเข้าไปได้เลยครับ choose อะไรก็ได้ครับ สมมติถ้าเราต้องการรับของคืนก็จะพิมพ์ชื่อ แบบนี้แล้วก็กดเก็บ ทุกที แบบนี้ ชื่อก็จะหายไปหรือว่าสามารถ select ส่วนนี้แล้วก็กดเก็บได้เลย หรือว่าถ้าต้องการรับของทั้งหมดคืนก็ คลุมทั้งหมดเสร็จแล้วกดเก็บได้เลย สมมติว่า มีสองแท่ง เสร็จแล้วเราต้องการ search เราสามารถพิมพ์คำว่าเอาใหม่ เอาใหม่ ส่วนนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการ search เราสามารถพิมพ์ I R T เสร็จแล้วกด search แบบนี้ได้เลยหรือว่า ถ้าเราจำชื่อทั้งหมดไม่ได้เราสามารถพิมพ์แค่นี้ก็ได้ครับ มันก็จะขึ้นทุกตัวที่มี sh มาให้ สมมติ สมมติเราจำได้แค่ sh ก็จะขึ้นมาโชว์ให้ดูแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีข้อความขึ้นแบบนี้ แล้วเรามาเช็คที่อีเมลก็จะ เป็นบอกว่า มีอะไรบ้างนะครับพร้อมกับเวลาที่ใช้เหลือเท่าไหร่ เสร็จแล้วกด log out ได้เลย ส่วนในกรณีที่เราใส่ข้อมูลผิดพลาดนะครับเช่นใส่ username ผิดพลาด เช่นใส่ข้อมูลที่ยังไม่ได้สมัคร ยังไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลก็จะขึ้นแบบนี้ username or password incorrect หรือว่าใส่ username ถูกแต่ใส่ password ผิด ก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันครับ username or password incorrect ส่วนในหน้า sign up ถ้าเราใส่ username ที่ถูกใช้ไปแล้ว ก็จะขึ้นแจ้งเตือน ถ้าเราใส่ username ที่ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ username is used หรือว่าใส่อีเมลที่ถูกใช้ไปแล้ว เสร็จกด ก็จะโชว์แบบนี้ครับ username เอ้ยอีเมลถูกใช้ไปแล้ว ส่วนถ้าเราใส่ password กับ confirm password ไม่ตรงกัน ซึ่งถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะโชว์แบบนี้ password กับเส้นแบบ password ไม่ตรงกัน ในส่วนของหน้า ลืมรหัสผ่าน reset password นะครับ ให้เราใส่ username กับอีเมลของเราที่สมัครไป เสร็จแล้วก็กดส่งอีเมล เมื่อกลับมาที่หน้านี้นะครับ ระบบก็จะส่ง password ที่สุ่มใหม่มาให้เราใช้ password นี้ได้เลย หรือว่าในกรณีที่เรา ลืม username แต่เรายังจำอีเมลกับรหัสผ่านที่สมัครได้นะครับ เราก็สามารถ ใช้รหัสผ่านได้เลย ใช้อีเมลกับรหัสผ่านได้เลยครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้